สวัสดีครับ ขากล้วยก่อนครับผม ขากล้วยสวยๆ สวัสดีครับ ขากล้วยครับผม ขากล้วยก่อนแล้ว ขากล้วยครับ สวัสดีครับ ครับ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บก่อน สวัสดีครับ จุ๊บอีก จุ๊บแม่อีกอ่ะ เก่งมากครับผม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมอยู่ในขณะนี้นะคะ วันนี้นะคะแม่หญิงนะคะจะพาพี่ๆทุกคนนะคะ มาศึกษาในเรื่องงาดำนะคะ นี่ค่ะ งาช้างดำนะคะ หรือว่างาช้างกลายเป็นไม้นั่นเองนะคะ เก่าจนเป็นไม้ไปแล้วนะคะ ดูได้จากเนื้องาช้างเลยนะคะ นี่เป็นลายๆอย่างนี้เลยนะคะ เนื้อจะเป็นลายๆเลยนะคะ เป็นแบบธรรมชาติเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นเนื้อสีดำแบบนี้เลยนะคะ พอดีวันนี้เดี๋ยวแม่หญิงนะคะ จะเอามาทำเป็นเครื่องประดับนะคะ วันนี้ลูกค้าสั่งนะคะ งาช้างดำนะคะ มีมูลค่าค่อนข้างที่จะสูงนะคะ จะไม่เหมือน ราคางาช้างทั่วไปนะคะแม่หญิงต้องขออนุญาตแจ้งก่อน ท่านใดที่อยากได้ก็สามารถโทรมาหาได้ที่เบอร์ 0904232190 นะคะ หรือว่า 0836844788 นะคะ ยินดีให้บริการนะคะ อันนี้งาช้างดำ100%ค่ะ1,000,000%ค่ะ รับประกันของแท้ค่ะ หายากมากซึ่งมีน้อยแล้วนะคะ พี่ขาท่านใดนะคะ อยากได้เป็นงานสั่งแบบไหนก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งโอ้โหมีอายุเก่า 20,000 ถึง 30,000 ปีเลยนะคะ หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะคะ เนื้อเป็นสีดำเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปตัดชำแหละนะคะ เพราะว่าลูกค้าสั่งงานเอาไว้นะคะ นี่ดูจากเนื้องานค่ะดูลายเหมือนงาช้างเลย ก็เป็นงาช้างดำนั่นเองนะคะ สีแบบนี้เลยนะคะ หายากมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำนะคะ
ไม่เชียงไปอ่ะ เพราะว่ารู้ไอเชียง ก็ไปทำมาดูที่ เอาใส่จะไหม โอ้ งาดำอีกด้านหนึ่ง ไอ้ทั้งหมดด้านเลยไหม งาดำตั้งเลยตั้งเลย อันนี้เราคือเราตัดเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะแล้วก็นี่นะคะเป็นเนื้องาช้างดำนะคะ ที่ตัดเศษออกมาแล้วนะคะ เนื้อด้านในเนี่ยหญิงก็ยังไม่ได้ขัดเงานะคะ ก็ยังไม่ได้ สวยเงานะคะ เดี๋ยวเราแกะสลักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงค่อยได้มาทำการขัดเงาเพื่อที่จะให้ผลิตภัณฑ์นะคะ ดูสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็เนื้องาช้างดำเนี่ยนะเป็นงาช้างที่ อายุนานมากแล้วนะคะ มันก็ออกมาเป็นปีกๆเป็นแผ่นๆอย่างนี้นะคะ เป็นเรื่องปกตินั่นเอง เพราะว่า อายุมากกว่า 30,000 กว่าปีนะคะ อายุมากกว่า 30,000 กว่าปีค่ะ ก็ อาจจะมีการแตกสลายบ้างนะ เป็นปกติแต่เราก็จะเลือกส่วน ที่นะคะที่แข็งนะคะ มาทำเป็นเครื่องประดับให้ลูกค้านะคะ โอเคค่ะ ขอดูหน่อย ต้องเจียด้านนี้ให้เสมอกันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวก็เวลาแกะไปจะไม่สวย เราจะใช้ส่วนที่แข็งที่สุดในการแกะนะคะ โอเคค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากงาช้างดำเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนี้องค์นี้พระสมเด็จงาช้างดำจ้า เราแกะสลักนะคะ เป็นงานแกะสลักจ้ะ ด้านนอกก็จะเป็นผิวนอกของเขานะคะ เป็นผิวนอก หายากมากค่ะพี่จริงๆแล้วอยากให้พี่ๆนะคะ รีบสั่งซื้อกันเลยนะคะ เพราะว่า ต่อไปนี่หาไม่ได้แล้ว อย่างน้อยเก็บไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ บูชาต่อ บอกว่าโอ้พ่อแม่นะคะ หาของดีให้ลูกหลานนะคะ บูชาแล้วรุ่นต่อไปนะคะ ก็จะเป็น หลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะ สวยงามมากๆเช่นเดียวกัน แกะสลักมาจากช้าง งาช้างดำอายุ 20,000 กว่าปีเลยนะคะพี่นี่ นี่หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็มีพระพุทธชินราชด้วยนะ พระพุทธชินราชนี่ สวย นี่ซูมให้ดูเลยนะจ๊ะ ของแท้ค่ะ แกะสลักมาจากงาช้างดำ นี่หญิงก็งงมาก ตอนแรกไม่คิดว่าจะมีจริงนะ งาช้างดำตอนแรกว่าเกิดมาไม่เคยเห็นนะคะ พอได้เข้าไปคลุกคลีแบบกับเศรษฐีเขาก็บอกว่าหาของหายากให้หน่อยเป็นงาช้างดำนะคะ ก็เลยได้หาเจอนะคะ อยู่กับบ้านคนรวยเขาเก็บสะสมเอาไว้นะเป็นของที่ไม่รู้จะพูดคำว่าพุทธคุณอย่างไรนะคะ เพราะว่าโอ้โห พูดไม่ถูกเลยนะคะพุทธคุณดีมากๆ เพราะว่าเป็นของหายากนั่นเองนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นพระพิฆเนศนะคะ นี่ อ่ะเดี๋ยวดูฐานล่าง เพราะว่ามีหลายอย่างมากนะคะ มีหลายอย่างมากที่ทำมาจากผลิตภัณฑ์งาช้างดำนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นเม็ดประคำนะคะ รุ่นนี้จะเป็นเม็ดประคำไซส์ 12 มิลนะคะ มีแค่นี้นะคะ ทำมาจากงาช้างดำพี่คะโอ้ยไปหาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วนะ น้องบอกเลยว่า พี่ต้องจัดแล้วแหละ เพราะว่ามันไม่มีค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ แล้วนี่ค่ะพี่หนูซูมให้ดูแบบชัดๆกันไปเลยนะคะว่า เนื้อคือแบบเห็นไหมลายงาก็คือขึ้นแบบปัวมาก คือดูรู้เลยว่ายังไงก็คือของแท้นะคะ ยังไงก็คือของแท้เป็นงาช้างดำจริง ๆ เพราะว่างาช้างเนี่ยจะดูกันตรงนี้ค่ะ ตรงลายงานะคะ ว่าแท้ไม่แท้นะคะ แต่ก็ต้องดูที่เนื้อด้วยนะคะ แต่ดูผิวเผินนะคะ ดูลายก่อนดูลายงากันก่อน ดูผิวเผินดูลายกันก่อนนะคะ ดูลายงาก่อนเนาะนี่ เนี่ยโอ้โห อันนี้เป็นเม็ดประคำไซส์ 12 มิลนะคะ ข้อมือ 12 มิล เม็ดประคำข้อมือไซส์ 12 มิลนะจ๊ะ นี่ แล้วก็เม็ดขนาด 6 มิลก็พอมีนะคะ นี่จะเป็นเม็ดขนาด 6 มิล งาช้างดำขายกันเป็นเม็ดนะคะ นี่ก็จะขายกันเป็นเม็ดนะคะ นี่ เนื้อน้ำตาลดำอย่างนี้ไปหาที่ไหนได้ งาช้างดำนี่ นี่เป็นเม็ดขนาด 6 มิลนะคะ พี่ขา นี่เอามาแกะหัวช้าง สุดยอดนะคะ ดูเนื้อสีเนื้อออกดำน้ำตาลนะคะ พุทธคุณดีมากพี่ โอ้โห หาของดีๆหาของยากมาให้เนี่ย ต้องรีบกันหน่อยนะคะ พี่รีบสั่งซื้อกันหน่อย เดี๋ยวราคาขึ้นนะ <laughs> ตอนนี้ไม่มีแล้วถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยนะหมดแล้วคือหมดเลย นี่แล้วก็แกะพระพุทธชินราชนะพระพุทธชินราช งาช้างดำดูลายงานะคะดูลายงา ชัดเจนมากลายงาช้างจ้า โทรมาสั่งซื้อสอบถามได้เลยนะคะพี่เบอร์ 0904232190 0836844788 นะคะงาช้างดำค่ะพี่ บางทีอาจจะไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่ามาจากท่อนเดียวกันก็คืองาช้างดำนะคะ นี่ อันนี้เป็น พระพุทธชินราชนะคะแบบองค์ลอย เป็นงานแกะสิวนะคะเป็นงานแกะสิว สวยงามมาก นะคะ เดี๋ยวไปดูงานรุ่นต่อไปนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะ ก็จะเป็นงานแกะพระพิฆเนศนะคะงานแกะพระพิฆเนศนะคะ แกะจากงาช้างดำนะคะนี่เป็นงานแกะพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะคะ เป็นงาช้างดำดูพี่โอ้ยสวยงามมากนะคะไม่ได้เพียงแต่สวยอย่างเดียวคือขลังด้วยเช่นเดียวกันนะคะมีพุทธคุณที่ดีมากๆเลยนะคะเป็นงาช้างดำนี่หายากมากๆนะคะพี่ จริงๆแล้วนี่แบบ พูดไปด้วยยัง เนี่ยคือแบบ อยากให้ได้จับจองกัน มันหมดแล้วก็คือหมดเลยน่ะ นะคะท่านใดที่ดูคลิปนี้ก็ รีบโทรมาถามดูเด้อนะคะก็ ไม่รู้ว่ายังพอมี หาทำให้หรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นสิงห์ค่ะสิงห์มี2แบบนะคะมีหลายแบบเป็นงานสั่งลูกค้าชอบแบบไหนก็สามารถสอบถามได้นะคะ นี่ มีสมเด็จจิ๋วด้วยนะเป็นสมเด็จ จิ๋ว เขาเรียกว่าสมเด็จเม็ดแตง สมเด็จเม็ดแตงนะสมเด็จเม็ดแตงนี่ ทำมาจากงาช้างดำสมเด็จเม็ดแตงงาช้างดำ เนี่ยพี่ รับประกัน สวยพี่ค่ะ มีหัวแหวนด้วยนะคะแต่ว่าก็จะแบบออกสีแบบ สีลักษณะประมาณนี้มันจะอยู่ช่วงนี้ค่ะสีนี้ สีตรงนี้นะคะจะอยู่ช่วงในๆหน่อย หัวแหวนค่ะ สามารถพี่ค่ะโทรมาถามราคาได้เด้อนะคะโทรมาถามราคาน้องได้เลยจ้า พระพิฆเนศองค์จิ๋วนะคะก็มีเหมือนกันนะคะนี่รุ่นจิ๋ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ นี่ งาช้างดำ ดูเนื้อเห็นไหมคะ แตกต่างกันเยอะเลยค่ะแตกต่างกันเยอะมากเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หญิงด้วยนะคะ วันนี้นะคะแม่หญิงนะคะจะนำงาช้างดำมาให้พี่ๆนะคะ ได้ศึกษากันนะคะว่า งาช้างดำนะคะ หรืองาช้างกลายเป็นไม้เนี่ยมีอยู่จริงนะคะ ไม่ได้ว่ามีแต่อยู่ในนิยายนะคะ จริงๆ แล้วส่วนตัวเองก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะคะ จนมีวันหนึ่งนะทำให้หญิงได้เห็น และได้เชื่อจริงๆว่ามีงาช้างดำจริงๆ เพราะว่าเนื้อข้างในเนี่ยดำนะคะดำปี๋เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้างนอกก็จะเป็นไม้ ข้างนอกก็จะเป็นไม้ดูข้างนอกนี่ดูไม่ออกเลยว่าเป็นงาช้างนะคะ อายุ 30,000 กว่าปีเลยนะคะ อายุ 30,000 กว่าปีเลยนะคะ พี่นี่เนื้องาก็ดำเลยนะคะ หญิงเอามาแกะเอามาทำงานแกะสลักให้พี่ๆหลายท่านไปมากแล้วนะคะเท่านี้ก็ทยอยแกะนะคะ ทยอยแกะตามออเดอร์งานสั่ง ท่านใดอยากได้งาช้างดำนะคะ ที่เป็นของหายากก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0904232190 หรือจะเป็นเบอร์ 0836844788 นะคะ งาช้างปัจจุบันนะคะ เนื้อจะขาวแบบนี้นะคะ เนี่ยงาช้าง เราจะดูอย่างไรให้ว่าเป็นงาช้างชัดๆนะ อันนี้พูดกันง่ายๆก็คืองาช้างชัดๆก็จะมีลายนะเนื้อก็จะเป็นลายลายงาเขาเรียกว่าแตกลายงานะคะ พี่เห็นไหมชัดไหมคะ แตกลายงานะคะ อันนี้เป็นแบบธรรมชาตินั่นเองเนาะก็จะแบบแตกลายงาเป็นลายตะข่ายนะเป็นลายตะข่ายค่ะ แล้วก็นี่ อันนี้ก็เป็นลายตะข่ายจ้ะนี่งาช้างดำนะคะ หายากมากพี่จ๋าแต่ก็ราคาก็แรงเหมือนกันนะคะ ก็ 30,000 กว่าปีเนาะอายุเยอะมากแล้วก็หายากมากนะคะ ไม่มีแล้วหมดแล้วนะคะหญิงหาให้ไม่ได้แล้วท่านใดอยากได้ก็โทรมาสั่งให้หญิงทำงานแกะสลักให้ท่านก็ได้นะคะ อยากได้แบบไหนเพราะว่ามีไม่เยอะแล้วนะคะ เหลือไม่เยอะนะคะ เหลือไม่เยอะนี่
สำหรับคลิปนี้นะคะยินต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามชมตั้งแต่แรกจนจบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแม่หญิงด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ